โชว์ให้ทั้งโลกรู้ว่าคุณทำได้ ทั้งหมด42โล
42 โล
ใช่ครับสองทั้งหมดเนี่ย42โล ของจริงต้องตะวันฉาย
อ๋อ นี่คือวิธีเล่นใหม่แบบที่ถูกต้องนะ
ต้องไวไง
อ๋อเอามวยสากลเนาะ
ก็อยู่ไหน โอ้ จิ๊บจิ๊บตะวันฉายสำหรับตะวันฉายจิ๊บจิ๊บ แค่นี้
ใส่ข้างเดียววะ
บ้าแล้วมันก็อย่างนี้
เล่นไม่ได้นะพี่
ไม่มีคำว่าไม่ได้สำหรับตะวันฉายครับ ไอเด็กคนนี้มันมีความมุ่งมั่น โชว์ให้ทั้งโลกรู้ว่าคุณทำได้ ทำไม่ได้ ไป ไป ค่อยไหลมา กี่โลวะเนี่ยทั้งหมดกี่โลวะเนี่ย
เล่น3 จุดแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ10ทั้งหมด42โล
42 โล
ใช่ครับสองทั้งหมดเนี่ย42โล ของจริงต้องตะวันฉาย
2
ชุดสองนะครับ
ชุดสองนะชุดสองนะ
ชุดสองทีเนี้ย
กิโลนะ42
นี่ครับ
เราจะเพิ่มน้ำหนัก ข้างละ2โลเพิ่มอีกเพิ่มอีกไม่มีคำว่าไม่ได้สำหรับตะวันฉายถ้าคุณไม่ตั้งใจขนาดนี้ดูหุ่นมันไม่มีวันนี้
นี่ครับ เทรนเนอร์เวทครับผมคนนี้ เพิ่มอีกกิโลครับพี่
หนุ่มน้อย
เมืองหาดใหญ่ป่ะครับ2.5 โล
แค่นี้ก็42แล้วนะครับ42โล
นี่ครับ
เดี๋ยวเทรนเนอร์เล่นให้ดู5 ที
โอเคครับถึงก็ฝันครับผม ถึงก็แขนฝันครับโอเคเปล่า
ออกเลย
โอเคนะ เทรนเนอร์ครับเทรนเนอร์โอเค ยอด
อันนี้ชุดสามนะครับชุดสาม ชุดสามไม่มีคำว่าชุด
ใส่กันพี่
อ่ะรออะไรล่ะ จัดไป
มีหนักกว่านี้นะ
แล้วมันก็บอกไปสงสารกูเลย ทั้งหมด50โลครับ
เท่าไหร่นะกิโลนะ
50รู้เรื่อง
เอ้า
รู้เรื่องเขาบอกว่านานๆทีเจอกันพี่ จะไป
ได้ต่อยเขาไหมนะ หนัก ไม่ได้ต่อยเขาละ
เด็กกล้ามโชว์เท่าไหร่หน่อยโชว์หน่อย ยิ้ม
พี่หวังไม่เข้าใจหรอกพี่
นะ
ตอนหนุ่มพี่อย่างนี้เปล่า เย็ด เทรนเนอร์ผม
ทำไม
ฮะบอกเฉยเทรนเนอร์ผมเขาไม่มีใครรู้เทรนเนอร์ผม
เล่นกล้ามป่วยเยอะ
วันนี้ไม่ต้องเล่นอันนี้ไม่ต้องเล่นเยอะ อันนี้ไม่ต้องเล่นเยอะ
เยอะแล้ว เฮ้ยมึงไม่ต้องเล่นมากมวยสากลเนี่ยไม่ต้องเล่นมากหรอก
ไม่มีแรงไงไม่มีแรงต่อยเขามันต้องต่อยทั้งยกน่ะ
ก็รู้แล้วไม่ต้องเล่นมากมันหนักไอ้เหี้ยมันหนักกล้าม เข้าใจว่าหนักกล้ามแค่พิ้วๆมึงนี่ได้
ตอนนี้เขาไม่เตะให้ไก่ไงผมแบบดักแบบ
เฮ้ยใจเย็น มึงก็ใจร้อนไม่ได้ ไม่ต้องรีบร้อน
สเต็ปไม่มี สเต็ป ขอทีเดียว
มึงเหมือนไง
ไม่ได้ต่อยเขาเลย
เชื่อกูดิมึงต่อยมวยสมัครเล่นไม่ต้องเล่นเยอะหรอก
เป็นไรวะ
มึงแค่แบบนี้พอแล้วเนี่ย ไวๆอ่ะ
ยังไงนะพี่ อ๋อนี่คือวิธีเล่นใหม่แบบที่ถูกต้องไง
ไวมันต้องไวอ่ะ
อ๋อเพราะมวยสากลเนาะ
ได้ส่วนไหนพี่
มือสมัครเล่นไง
อ๋อมวยสมัครเล่นขออีกทีพี่สงสัยกรณีสงสัยเออเนี่ยเขาจะได้รู้
มึงจะมัว มึงเล่นไปมึงเล่นอยู่
ขึ้นไปกล้ามเนื้อต้องสวยไว้ก่อน
เออ
โอ้ยสัตว์
แต่ได้กล้ามแล้วแบบแล้วไล่ออกไล่ออกเอ้ยแม่
แบบว่า
งผิวแน่นอนเลย
ครู ก่อนใช่ไหม
ครูครับ
โอ้พี่
อยู่ที่นี่มา
ครูเหรอ ไอ้สายขึ้นไปแม่งไม่ต่อยเขาเลยเขาไวกว่า
ขึ้นไป ขึ้นไปแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งกล้ามเนื้อแม่งดีว่ะ แล้วก็สเต็ปออกเลยครับ
ได้แค่นี้แหละได้แค่โยกอยู่อย่างนี้แหละไม่ได้แต่ <laughs> ได้แค่โยกเขาพวกซัดปัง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 
เออไม่ได้ต่อยเขา เพราะมันเล่นเนี่ยมันต้องต่อยให้หนักเลยต่อยให้หนัก
อุ้ยหนักเลยว่ะ หนักเลยว่ะหนักรู้สึกหนักแขนเลย
วิธีเล่นบอก มวยสมัครเล่นเขาจะได้นำมาใช้เล่นไงนะพี่
ดึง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 โอ้โห
<laughs> โอ้
กี่ชุดครับสามอ่ะ
พอแล้วไม่ต้องเล่นเยอะเชื่อพี่ดิ
พอละ โอเคเอาเปลี่ยนต่อไปเล่นหัวไหล่ต่อ ไปหัวไหล่บน
อ่ะ
ดูอาจารย์ตุ๋ยไม่ให้นนเล่นเวทมาก
เอาความเร็วใช่ไหม
เออมันมวยสมัครเล่นต้องความเร็ว
เดี๋ยวลุง
ต่อยด้วยต่อยมวยไทยเนี่ยเออมันต้องเล่นเยอะ
เนี่ยถ้าเล่นเยอะจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเล่นเยอะ
ไอ้
อันนี้ก่อน200เอาเริ่มเร็วนัดเร็ว